ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ จิรชาติถอนใจ ก่อนยกมือเคาะประตูห้องหนึ่งทีตามมารยาท เวรกรรมจริงๆ ต้องวนเวียนเสียเวลากับยายซุ่มซ่ามมา2 วันแล้ว เมื่อวานนึกว่าจะเรียบร้อย เพราะไม่เห็นหล่อนเป็นอะไร นอกจากถลอกปอกเปิก ที่ไหนได้ หมอบอกว่าฟิล์มเอ็กซเรย์สมองหล่อนมีจุดน่าสงสัย กลัวจะมีเลือดคั่ง เลยให้หล่อนนอนพักที่โรงพยาบาล1 คืนรอดูผล ไม่ใช่ลุกลามกลายเป็นว่าเขาต้องเลี้ยงดูหล่อนตลอดชีวิต เพราะหล่อนเกิดพิการทางสมองขึ้นมาล่ะ พอผลักประตูเข้าไป จิรชาติก็ใจหาย เมื่อเห็นหล่อนนอนบนเตียง มีผ้าพันรอบศีรษะกำลังหลับสนิท อะไรวะ เมื่อวานยังเห็นดีๆ นอนโรงพยาบาลคืนเดียว หน้าตาซีดเซียวอย่างกับคนป่วยหนักเลยแฮะ เขามายืนพินิจพิจารณาหล่อนที่ข้างเตียง ก่อนจะสะดุ้งเมื่อเปลือกตาที่ปิดสนิท เปิดขึ้นทันควัน แววตาหล่อนสดใส ไม่มีวี่แววเลื่อนลอยอย่างคนสมองพิการ จนจิรชาติอดถอนใจโล่งอกไม่ได้ มาเอาตัวฉันออกจากโรงพยาบาลเหรอ หมอว่ายังไงล่ะ คุณโชคดี เพราะเสียแค่ค่าห้อง ค่ารักษา1 วัน ไม่ต้องเลี้ยงฉันจนตาย เพราะเกิดพิการขึ้นมา ก็ดี ตกลงกลับได้เลยนะ ผมจะได้ไปเช็คเอาท์ นี่ ผมอุตส่าห์แวะมาดูคุณก่อนไปทำงานนะ ค่ะ ขอบคุณ ที่ให้ฉันมานอนห้องสวีทในโรงพยาบาลที่แพงที่สุด จิรชาติออกไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ประจำชั้นของโรงพยาบาล ซึ่งพยาบาลกุลีกุจออย่างโรงพยาบาลเอกชนชั้นหนึ่ง คุณหมออนุญาตให้คนไข้กลับได้ค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาให้ตรวจอีกที แต่คงไม่มีอะไรหรอกค่ะ ช่วยจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยครับ เขาส่งบัตรเครดิตให้ พลางยืนรอหล่อนจิ้มคอมพิวเตอร์อึดใจเดียว หล่อนก็ส่งบิลให้เขา พร้อมสลิปให้เซ็น โอ้โห แค่คืนเดียวล่อไปเกือบ 30,000 พอย้อนกลับมาที่ห้อง คนไข้เปลี่ยนชุดเดิมรออยู่แล้ว เพียงแต่ชุดดูจะสะอาดสะอ้านขึ้น คล้ายหล่อนให้ทางโรงพยาบาลเอาไปจัดการซักรีดมา หมดไปแย่ไหมคะ เขาไม่ตอบ ทำท่าจะผละไป หากคล้ายเกิดละอายใจ ถ้าจะรีบร้อนไปทันที เลยเหลียวหลังมาถาม จะไปทางไหน ผมไปส่งก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณ ใบหน้านวลคล้ายจะสลดลงแวบหนึ่ง จนจิรชาติต้องมองซ้ำอย่างเริ่มสงสัย เมื่อวานมีใครทางบ้านคุณมาเยี่ยมหรือเปล่า เปล่า ฉันไม่ได้บอกใคร แม้กระทั่งสามีคุณหรือ หล่อนหลบตาลุกจากโซฟารับแขก ทำท่าลังเลก่อนจะยกมือไหว้เขา ขอบคุณนะคะ ถ้าจะใจดี ก็ขอติดรถไปลงกลางทางก็แล้วกันค่ะ เขาพยักหน้าเดินนำออกจากห้อง ไปลงลิฟต์ โดยต่างคนต่างทำคล้ายไม่ได้รู้จักกัน เขาเพิ่งปริปากพูดเมื่อตรงไปยังลานจอดรถ ผมยินดีส่งถึงบ้านนะ ฉันไม่มีบ้าน เขาหยุดเดินหันขวับมาทันที คุณเลิกกับสามีเหรอ หรือหนีเขามา มิน่าถึงใจลอยเดินมาให้รถผมชน ถ้าคุณจะเปลี่ยนใจไม่อยากให้ฉันนั่งรถ เพราะไม่อยากยุ่งกับคนจรจัดก็ไม่เป็นไรนะคะ หล่อนผละไปทันที โดยไม่รอเขาปฏิเสธ จิรชาติยกมือเกาท้ายทอย ยืนมองตามอยู่อึดใจ หยิ่งแฮะ สงสัยโกรธผัวเลยหนีออกจากบ้าน ตามนิสัยไม่ยอมคนแบบนี้มั้ง คนจรจัด เขาพึมพำขณะเข้ามาในรถ ท่าทางหล่อนอย่างกับอาจารย์สอนหนังสือ ดูดีเกินกว่าจะเที่ยวเดินเปะปะในถนนตามอารมณ์ผู้หญิง เขาพุ่งรถตามความคิดที่แวบมา แล้วก็ถอนใจเฮือก เมื่อเห็นร่างสูงระหงในสแลกตัวเรียบ เดินอยู่บนฟุตบาทหน้าโรงพยาบาล เขาปราดรถไปจอด พลางผลักประตูเปิดอ้า ชะโงกหน้าไปพูดดังๆ เชิญ ผมจะไปส่ง หล่อนหมุนไปหมุนมา ในท่าตัดสินใจไม่ถูก แล้วหล่อนค่อยตรงมา คล้ายยังดีกว่าเดินเปะปะไม่มีจุดหมาย จิรชาตินิ่งคิด แล้วก็สงสัยตัวเอง ว่ามาวุ่นวายกับหล่อนทำไม คุณไม่ได้ทำงานหรอ จบป.6 แบบฉันจะไปทำอะไรได้ คนฟังขมวดคิ้ว ตวัดตามองลักษณะอย่างอาจารย์ของหล่อน อย่างไม่อยากเชื่อหูตัวเอง จบป.6 แถมยังหนีออกจากบ้าน ตายละคุณไม่เสี่ยงไปหน่อยหรือ ชีวิตมันคือการเสี่ยงอยู่แล้วไม่ใช่หรือคะ คนฟังนิ้วคิ้ว พึมพำกับตัวเอง นี่หรือวะ สำนวนคนจบป.6 หล่อนนั่งตัวตรง ตามองถนนเบื้องหน้าด้วยท่วงท่าของคนใจแข็ง เพราะไม่มีร่องรอยหวั่นไหว วิตกอนาคตที่น่าจะมองไม่เห็นของหล่อน เอางี้ไหมคุณ ไม่รู้อะไรผลักดันให้เขาหลุดความคิดแวบเดียวออกมา เผอิญที่บ้านผมคนทำอาหารลาออก มีแม่บ้านเก่าแก่ของคุณแม่ทำแทน ผมกำลังมองหาคนช่วย ไม่ทราบคุณพอจะทำได้ไหม ต้องการคนครัว เสียงหล่อนคล้ายจะกลั้วหัวเราะนิดๆ ทั้งๆที่ทำหน้าเหย มีคนทานกี่คนคะ แล้วคุณนายจู้จี้จุกจิกหรือเปล่า ที่บ้านผมไม่มีนาย มีแต่คุณหญิง คือคุณแม่ผมแต่ท่านเสียไปแล้ว ตกลงคุณสนใจใช่ไหม ผมจะให้เงินเดือนเท่าแม่ครัวคนเก่า คือ 4,500 พร้อมที่พักเป็นห้องส่วนตัว ติดแอร์ด้วยหรือเปล่าคะ มีทีวีด้วยหรือเปล่า หล่อนยิ่งทำเสียงพูดเล่น จิรชาติก็ยิ่งแปลงแปลกๆความเป็นหล่อนขึ้นมาทุกที ตกลงจะว่ายังไง ก็ไม่น่าปฏิเสธไม่ใช่หรือคะ จิรชาติเลยต้องวกรถกลับ ย้อนไปยังบ้านตนเองอีกครั้ง โอ้โห บ้านใหญ่ขนาดนี้อยู่กันกี่คนคะ ไม่ใช่หุงข้าวที ต้องใช้กระทะใบบัวแบบสมัยเจ้าคุณ เลี้ยงทาสในเรือนเบี้ยเป็นสิบสิบคนนะคะ หล่อนอุทาน เมื่อรถเขามาจ่อบีบแตรที่ประตูรั้วเหล็กดัดขนาดใหญ่ สามารถมองผ่านรอยโปร่งของรั้วไปเห็นสนามหญ้าเขียวขจี กับต้นไม้ยืนต้นปลูกครึ้มหลายต้น ไปถึงตัวตึกสีขาว โดดเด่นอยู่ภายใน มีคนโผล่มาเลื่อนประตูเปิด จิรชาติแล่นรถไปที่หน้าตึก ค่อนข้างรีบ เสียงรถแล่นพรืดจอดสนั่น ทำให้หญิงชราผมขาวตลอดศีรษะ หากท่าทางยังกระฉับกระเฉง แม้จะนุ่งผ้าสิ้นลาย สวมเสื้อผ้าลูกไม้แบบคนแก่ทั่วไป โผล่ออกมาทำตายิบยิบ อยู่ที่เทอเรสหินอ่อนทรงโค้งหน้าตึก นั่นไงป้าแรม แม่บ้านเก่าแก่ของผม แบบแม่นมหรือเปล่าคะ คนฟังขมวดคิ้ว ชิวนิดๆแม้จะบอกตัวเองว่าซุ้มเสียงพูดละล้อทำนองนี้มิได้ฟังระคายหู เพราะหล่อนพูดราวกับเป็นธรรมชาตินิสัยที่ชอบพูดล้อใครๆเป็นนิดมากกว่า กลับมาทำไมคะคุณชาติ แม่บ้านลงบันไดเทอเลสมาชั้นเดียว ขณะเจ้านายหนุ่มรีบลงจากรถไปจับมือหญิงชรา บอกให้รู้ถึงความสำคัญของแม่แร่มได้ดี นั่นใครคะ แม่แร่มหยีตามองเขม้น จิรชาติรอจนร่างละหงใกล้มา จึงค่อยก้มไปบอกหญิงชรา ผมเอามาแทนอุไรไงฮะ แต่ยังไม่ทราบจะทำได้แค่ไหน แม่แร่มช่วยฝึกให้หน่อยแล้วกัน ไปได้มาจากไหนคะ ท่าทางไม่ใช่เด็กบ้านนอก แม่แร่มกระซิบกระซาบ ทำท่าจะยกมือไหว้ก่อนด้วยซ้ำ อย่างไม่แน่ใจบุคลิกภาพของหญิงสาวที่เดินยิ้มเข้ามา จิรชาติรีบแตะมือแม่บ้าน ปล่อยให้คนอ่อนวัยกว่าเป็นฝ่ายไหว้ ที่น่าแปลกว่าหล่อนไหว้ได้สวย แม้จะค่อนข้างแข็งคล้ายไว้ตัว คุณขัตติยานีจ๊ะ แม่แล่ม โอ้ย ทำไมชื่อยาวนักล่ะคะ เรียกสั้นๆว่ายานีก็ได้ค่ะ หล่อนพูดยิ้มยิ้มจนจิรชาติระแวง ว่าหรือจริงๆแล้ว หล่อนอาจจะแค่ชื่อยานีก็ได้ โอเคนะ ผมจะรีบไปทำงาน แม่แล่มจัดการที ให้อยู่ห้องอุไรแหละ ข้าวของขาดอะไรช่วยจัดหาให้เขาด้วย กระเป๋าละหนู แม่แล่มถามอย่างสงสัย ก่อนทำท่าตกใจเมื่อหล่อนตอบหัวเราะ ไม่มีค่ะ มาแต่ตัว แล้วมาเจอคุณชาติได้ไง อุบัติเหตุค่ะ คุณแร่มเบิกตาโพลง อุทานลั่น จนเจ้านายที่ลิ้วไปขึ้นรถต้องเหลียวมามอง อ๋อ คุณเองนะเลอที่คุณชาติเล่าว่าขับรถไปชน จนต้องเข้าโรงพยาบาล